สวัสดีค่ะสเพเหรียญโปรยทาน Ribbon Art นะคะ มาอีกแล้วค่ะกับกล่องของขวัญ แบบ แบนๆนะคะ นี่ จีบไปไหนดี อันนี้ค่ะ ลักษณะ แบนๆเห็นไหมคะ อ่ะ มาค่ะ เริ่มกัน ใช้ริบบิ้นเบอร์ 3 แบ่งครึ่งนะคะ4เส้นความยาวเส้นละ17นิ้วนะคะ อ่ะ เราก็ซ้อนกันก่อนแล้วก็พับทบครึ่งค่ะเริ่มเหมือนกันกับ คลิปกล่องของขวัญ อันที่ผ่านมานะคะ พับทบครึ่ง แล้วก็เหมือนเดิมค่ะทำทีละเส้น กลางออก พับ ตรงรอยพับครึ่งอะค่ะ แล้วก็ ปิดลงมา แล้วก็ไปด้านหลังพับไปด้านหลังนะคะ แล้วก็พับกลับมาด้านหน้า เส้นด้านล่างตรงนี้พับขึ้นด้านบน พลิกมาค่ะ แล้วก็จับปลายสอด โอเค เส้นเดียวนะเดี๋ยวไปเร็วเลย1 2 3 4 5 6 7 7ขั้นตอน แล้วก็สอด โอเคเส้นสุดท้ายแล้วค่ะ ถ้าใครงงบอกว่าทำไมทำเร็วจังเลยตามไม่ทันก็มันเหมือนเดิมค่ะเหมือนกับเส้นแรกค่ะแล้วก็เหมือนกับ2คลิปก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ ใครมาเปิดดูคลิปนี้แล้วเจอแล้ว เร็วจังอะไรเงี้ย โอเคมา จับทีละเส้นค่ะ เส้นที่1จับไว้เส้นที่2ทับเส้นที่1เลยค่ะ เส้นที่3ทับเส้นที่2พร้อมกับขัดตรงนี้หน่อยนึง โอเคเส้นที่4ค่ะ ทับเส้นที่3พร้อมกับขัด2จึ๊ก จึ๊กแล้วก็จึ๊กอีกทีนึง ก็จะเป็นลายขัด แบบนี้นะคะ อ่ะจะมีฝั่งละ4เส้น นับจากฝั่งด้านนอกนะคะเส้นด้านนอก1 2 3 4ทางด้านขวาก็เหมือนกันนะคะ1 2 3 4กล่องแบนนี้เราจะเริ่มทำที่เส้นที่3ถูกต้องค่ะเส้นที่3นะคะเส้นไหนเส้นที่3 1 2 3เส้นนี้นะคะ โอเค เริ่มกันเลยนะคะ เส้นที่3ขัดมาด้านหน้า เอานิ้วจับไว้ก่อนนะคะ มาฝั่งขวาค่ะ ไหนเส้นที่3 1 2 3เส้นนี้ อ่ะ ขัดไปด้านหลังแล้วก็ ขัดมาด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะจับไว้ต่อไปเส้นที่2เห็นไหมคะ ขัดไปด้านหลัง มาด้านหน้า ฝั่งขวามือบ้างค่ะ เส้นที่2นะคะ1แล้วก็2มาด้านหน้าไปด้านหลังมาด้านหน้า อ่ะจับไว้มาฝั่งเดิมค่ะ มาเส้น ข้างสุดเลย ขัดมาด้านหน้าไปด้านหลังมาด้านหน้า อีกฝั่งนึงค่ะเส้นด้านข้างสุดเลย ไปข้างหลังมาข้างหน้า ไปข้างหลังแล้วก็มาข้างหน้า งงไหมงงไหม ก็ดึงให้กระชับนะคะ ก็จะได้ฝั่งละ4เหมือนเดิมเห็นไหม เริ่ม ฝั่งไหนคะ ฝั่งซ้ายเนาะเส้นไหนคะ เส้นที่3ถูกค่ะเส้นที่3ขัดเลยค่ะมาด้านหน้า เอานิ้วจับไปก่อนขัดแล้ว อ่ะของขวา1 2 3เส้นที่3เส้นที่3ก็ขัดไปข้างหลัง แล้วก็อ่ะมาขัดกันตรงกลาง เป็นแบบนี้ เอานิ้วจับไว้นะคะ เส้นเริ่มเยอะใช่ไหม ต่อไปเส้นที่2ค่ะฝั่งซ้ายมือเส้นที่2นะ ขัดไปข้างหลังมาข้างหน้า ฝั่งขวาค่ะเส้นที่2ขัดมาข้างหน้า ไปข้างหลังแล้วก็มาข้างหน้าค่ะ โอเค ฝั่งซ้าย มาข้างหน้าไปข้างหลังแล้วก็มาข้างหน้า ฝั่งขวามือค่ะ ไปข้างหลังมาข้างหน้าไปข้างหลังแล้วก็มาข้างหน้าค่ะ เห็นไหมเป็นมุมที่2ก็เป็นสเต็ปที่2นะคะทำแบบนี้ค่ะทั้งหมด4รอบมันก็จะเป็น4มุมพอดีเนาะ อ่ะ4เส้นเหมือนเดิมแล้วก็เริ่มเหมือนเดิมค่ะเส้นที่3แม่นะคะเส้นนี้เลย ขัด มาข้างหน้านะคะ เส้นที่3ฝั่งขวามือขัดไปข้างหลังแล้วก็มาขัดกันตรงกลาง จึ๊ก อันนี้จับไว้นะคะ เส้นที่2ฝั่งซ้ายมือ ขัดไปข้างหลังมาข้างหน้า ฝั่งขวามือค่ะ มาข้างหน้า ไปข้างหลังแล้วก็มาข้างหน้า ปึ๊บจับไว้ ฝั่ง ซ้าย ขัดไปเลยค่ะ มาข้างหน้า ไปข้างหลังมาข้างหน้า ฝั่ง ขวาค่ะ ไปข้างหลัง มาข้างหน้า ไปข้างหลังมาข้างหน้า ลักษณะเดียวกันเลยนะคะไม่ต้องงงนะ ทำมุมแรกเป็นก็มุมอื่นก็เหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็ดึงใกล้ละอีกมุมเดียวค่ะ ก่อนจะเริ่มมุมต่อไป ใส่เหรียญก่อนนะคะ ใส่แล้วก็มาสเต็ปที่4มุมที่4เริ่มนะคะ เส้นที่3ขัดก่อนนะคะ ปึ๊บจับไว้ ต่อไปเส้นที่3ขวางขวามือ ขัดไปด้านหลังแล้วก็มาขัดกันตรงกลาง แยกจับไว้ ต่อไปค่ะ เส้นที่2ขัดไปข้างหลังมาข้างหน้า เส้นที่2ข้างขวามือค่ะ ขัดมาข้างหน้าไปข้างหลัง แล้วก็มาข้างหน้า นิ้วเริ่มสั้นและเริ่มจับไม่ถึงละ ฝั่ง ด้านซ้ายนะคะ มาข้างหน้าไปข้างหลังมาข้างหน้า โอเคจับไว้ เส้นสุดท้ายแล้วไปข้างหลังมาข้างหน้าไปข้างหลังแล้วก็มาข้างหน้า จับแยกแล้วก็ดึง ให้กระชับนะคะ เราก็จะได้มาแล้ว4มุม1 2 3 4แต่มันยังไม่เป็นทรงสวยงามใช่ไหมคะ เราจับไว้แบบนี้เลยเหมือนเดิมนะคะแล้วก็หันด้านข้างค่ะ เริ่มจากเส้นด้านข้างนะคะสอดเก็บจากเส้นด้านข้าง ปึ๊บเห็นไหมคะ เส้นที่2ลองวางมาก่อนนะใช่ไหม แล้วก็สอด ปึ๊บ เส้นที่3ค่ะ สอด ปึ๊บ เส้นที่4ค่ะ เส้นที่4นะ วางมา แล้วก็สอด ปึ๊บ โอเค ปล่อยมือแล้วนะคะ มาอีกฝั่งหนึ่ง ให้เก็บเส้นด้านข้างก่อนนะคะ มันจะเห็นชัด ปึ๊บ ต่อไป เส้นต่อไปค่ะ สอด ปึ๊บ เส้นต่อไปค่ะ เส้นนี้ ช่องก็หาง่ายนะคะ ไม่ได้แบบหายากอะไรเลย มันก็มีให้สอดตามแนวริบบิ้นเลย โอเค เราสอดยึดไว้แล้วทุกเส้น แล้วก็มาดึงจัดระเบียบนะคะ ให้มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมที่เราโอเคที่สุดนะคะ ค่อยๆไล่ไปนะคะ อย่าดึงแรงทีเดียวนะ เดี๋ยวมันจะเบี้ยว สมมติว่าเราพอใจแล้ว สอดเก็บเลยค่ะ สอดทุกเส้นจนกว่าเส้นมันจะ สั้นนะคะ อีกนิดอีกนิด อันนี้ยังยาวอยู่ โอเค เสร็จแล้วก็ตัดเศษริบบิ้นออกได้เลยค่ะ เราก็จะได้มาแล้วกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ ถ้าอยากให้มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมก็เหมือนเดิมค่ะ บีบด้านข้างทุกมุมนะคะ มันก็จะมาเป็นแบบนี้ นะคะ ทำตามก็เห็นอยู่แบบว่า อันนี้ก็จะบวมๆหน่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นกล่องสวยงามนะคะ เราก็จะ มาแต่งโบเพิ่มมูลค่า อย่างนี้ก็ได้นะคะ มันก็จะเป็นกล่องอีกขนาดนึง หรือเอาเศษ ที่แบบงานประดิษฐ์ชิ้นอื่นที่เราเหลือแล้วค่ะ มาแต่ง ก็จบกันไปนะคะ ลองทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ามันจะมีกล่องแบบไหน ริบบิ้นเบอร์ 2 3 เส้น แล้วก็อันที่ 2 ก็จะเป็น รูปตะกร้อแบบสี่เหลี่ยมอย่างนี้ เป็นกล่องแบบทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ แบบที่ 3 ก็จะเป็นแบนๆ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ 3 แบบก็สวยมาก สามารถใช้เป็นของชำร่วยได้ หรือว่าไปดัดแปลงเป็นของ ตกแต่งต้นคริสต์มาสหรือที่ระลึกต่างๆได้นะคะ โอเค สุดท้ายก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆได้ที่นี่ อย่าลืมนะคะ ไปแล้วครับ